ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งกรกฎาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง Pple ดับหลักร้อย เบ่งปันดับหก เบ่งปันดับหกตัวเดียวนะดับหลักร้อยบน ดับหกตัวเดียว ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวให้พิจารณา ใบนี้ครับผมดับเต็มรวม ดับเต็มรวม บน ท่านชนะพลนะชนะพล เบ่งปันดับ สอง แล้วก็ดับเจ็ดนะ ดับสอง แล้วก็ดับเจ็ด เบ่งปันดับสองตัว เบ่งปันดับสองตัว ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ชนะพล ดับ เบ่งปันเด่นห้าตัวท่านผู้ชมต้องทีหกตัวนะท่านไม่ใช่ห้าตัวหกตัวนะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม สองหนึ่งหกห้า เก้าแปด สองหนึ่งเก้าหกห้าแปดนะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน หกตัวนะแบ่งปันหกตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ สาย สาย ทหาร แบ่งปัน ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองหกสอง สามสี่ห้าห้าศูนย์เก้า สองสามเก้า สองสามเจ็ด ศูนย์ห้าห้าสาม ห้าห้าเจ็ดสาม เก้าแปดท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากครับผมต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันทางล่างเด่นเจ็ดรองสามเด่นเจ็ดรองสาม แบ่งปันสองตัวให้พิจารณาเด่นเจ็ดรองสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางบน สี่แปดสี่แปด แบ่งปันสองตัวให้พิจารณาสี่กับแปดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับโกสัมภี ดับสิบหน่วยบน ดับหก ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียวนะ ดับตัวเดียวก็เหลือเก้าตัว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไม่ได้ครับดับล่างตัวเดียวเบ่งปันดับสาม เบ่งปันดับสามนะท่านผู้ชม เบ่งปันดับตัวเดียวสาม หนึ่งทันดับสิบหน่วยล่างดับสาม ตัวเดียวนะ ไปต่อท่านผู้ชมใบนี้ เบ่งปันอดีตที่แล้ว สรุปแล้ว ผ่าน ผ่านคู่เก้าสอง สามเก้าสอง สามเก้าสองผ่านคู่เก้าสองผ่านคู่สองตัว บุญ ต่อไป ครับผมใบนี้ ในท่านใหม่นี้ครับผม ก็เบ่งปัน ก็เบ่งปันสามสี่เก้า สี่เก้า สี่สาม สามเก้า สามสี่เก้า สี่เก้า สี่สาม สามเก้า สี่ชุด กลมกินุต ท่านกลมกินุตเจ้า เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้นาคิโน เบ่งปันแนวทางหลักร้อย อดีตที่แล้วผ่าน อดีตที่แล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่แล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเจ็ดแปด เก้าหนึ่งสองศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองศูนย์ แบ่งปันเจ็ดตัว แบ่งปันเจ็ดตัวให้ พิจารณา แนวทางหลักร้อยนะ ต่อไปครับผมวันนี้หลักหน่วยบน ก็แบ่งปันหนึ่ง สามสี่ห้า หกเก้า หนึ่งสามสี่ห้าหกเก้า แบ่งปันหกตัว ใบนี้ครับผม ท่านนี้แบ่งปันวิ่งบนเก้าตัวเดียว ชุดเดียวสี่เก้า สามตัวตด สี่สี่เก้า สองสี่เก้า แปดสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า เก้าสี่เก้า เจ็ดสี่เก้า สามสี่เก้า หกสี่เก้า สามตัวตดท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้น้ำพุ เลขฟัน ก็แบ่งปัน เก้าเจ็ด แล้วก็สองหกสอง สองหกสองแล้วก็เก้าเจ็ดนะ แบ่งปันชุดสามตัว ชุดเดียวแล้วก็สองตัวชุดเดียว ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ไม่นี่ครับผมดับตัวเดียว ดับตัวเดียว ดับร้อยสิบหน่วย ดับร้อย ร้อยสิบหน่วยนะท่านผู้ชมนะดับหนึ่งตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ เต้มรวมล่างเต้มรวมล่าง อ.คม เบ่งปานเต้นแปดเต้นเก้า เต้มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสาม เบ่งปานหกตัวหกแต้ม เบ่งปันหกตัวหกแต้มให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน มีหลุดบ้างนะ ต่อไปครับผมโซยุหน่วยล่าง เก้าห้าสองหนึ่งศูนย์ เก้าห้าสองหนึ่งศูนย์นะ ก็แบ่งปันห้าตัว แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง เก้าห้าสองหนึ่งศูนย์ ถ้าพอชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม